เราจะต้องทลายเมืองสีฟ้าคือฝั่งของเรา อุ๊ย อะไร บุกเข้าไป บุกเข้าไป อุ๊ย อุ๊ยไปตีโดนเพื่อน อุ๊ย ตีโดนเพื่อนอีกแล้ว โอเค อุ๊ย เฮ้ย ไออัศวิน เอ๊ะ หลบหลบก่อน โอเค โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับรายการ SCF ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Chivalry 2 เกมนี้เป็นเกมอัศวินยุคกลางนะครับ 32 vs 32 นะครับโดยที่เราจะเป็นอัศวินท่านหนึ่ง เป็นทหารท่านหนึ่งในสงครามระหว่างฝ่ายรุกและฝ่ายรับ เดี๋ยวเราจะไปลุยแบบทีม Objective กัน โอเค เหมือนจะได้แมชมาแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าเราจะเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ คือภาพบ้านเมืองปราสาทที่กำลังลุกเป็นไฟ เราคือทหารท่านหนึ่ง ใช้อาวุธเป็น ง้าวนะครับ โอเค บุกเข้าไป เราจะต้องดัน เราจะต้องทลายเมือง นะสีฟ้าคือฝั่งของเรา อุ๊ย อะไร <laughs> เพื่อนหายไปต่อหน้าต่อตา โอเค ไป บุกเข้าไป อย่าไปกลัว โอ้โดนเพื่อน <laughs> เคาะเพื่อนตายโถ่ เอ้ย เอ้า โดนอะไร ติด โอเค deserting แปลว่าละทิ้งนะฮะ บอกว่าเรานอกลู่นอกทาง เอ้ย อันนี้เพื่อนนี่หว่า ผิด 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 โอเค งงนะ อันไหนเพื่อน อันไหนศัตรู จิ้ม จิ้ม กดผิด เอ้ย ฟาด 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 อ่ะ ไอคนนี้โดนลุมนะ เราจะ อ้าว ตายไปละ โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาระเบิดนะ ไปถล่มเมือง บุกทลายเมือง แต่ว่ามีศัตรูนะฮะ เดี๋ยวเอาวางถังวางไว้นี่ก่อน โอ้โห โดนมันเต็มๆคำเลย มันจะประมาทไปหน่อย โอเค ไป วิ่งไปใหม่ บุกทะลวง บุกทะลวง เมื่อกี้เราวางถังไว้ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเราใช้ถังเดิมบุกต่อได้นะ โอเค มีคนเอาไปแล้วเนาะ ไอ้นี่ดีกว่า ช่วยกันลุมกับเพื่อนนะ อุ๊ย เดี๋ยวไปจิ้มเพื่อนเอา <laughs> มันมั่วนะ มันต้องแบบ อุ๊ย เจ็บ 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 เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน หาทิศหาทาง เอ้ย ระเบิด ระเบิด ถอย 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 เดี๋ยวโดนระเบิดเอง บุ้ม ถอยก่อนนะ โอเค เรียบร้อย บึ้มทางหนึ่ง อันไหนศัตรูวะ ศัตรูอยู่ไหน โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ศัตรู เออบุกเข้าไปบุกเข้าไป โอเค ทางไหนนะ <laughs> นี่มันลุมมาตุ้มศัตรูกันอยู่ โอเคศัตรูมองเท่งแล้ว ทางนี้ทางนี้ เราต้องอาศัยหมาหมู่เข้าไว้ อุ้ยอุ้ยไปตีโดนเพื่อน อุ้ยตีโดนเพื่อนอีกแล้วขอโทษ เออ โอ้โอ้ กันไว้ก่อน โอเคอันนั้น อะไรอ่ะด้านหลังเพื่อน โอ้คนโดนระเบิด โอเคเดี๋ยวเราเอา ระเบิดมาบึ้มอีกอันนึงนะ อ่ะไปไปไปถอยถอยถอย โอเคผมพาผ้าพันแผลกันแล้วกัน ไม่เน้นตีศัตรูเน้นตีเพื่อน เอ้าโดนบึ้มอีกแล้ว โอเค อุ๊ย ไปต่อวิ่งไปวิ่งไป เออเพื่อนจิ้มเราไม่ได้จิ้ม โอ้โดนลูกหลงเต็มคำ บุกเข้าไป เต็มหลัง โอเคบุกเข้าไปครับ โอ้ยโดน ลูกหลงลูกหลง ไม่โดนเหรอโอ้ย โอ้โดนอีกแล้ว โอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อน ไปเติมเลือดก่อนนะ บุกทะลวงยอด โอเคไปทางนี้ดีกว่าครับ จิ้มได้หนึ่งจิ้มได้หนึ่ง โอเคเพื่อนสวย เออเพื่อนศัตรู เยอะเยอะเยอะโอ้โหมันมามันมัว มา คนเดียวไม่กลัวนะกลัวมาเยอะเนี่ยแหละ ภารกิจต่อไปนะเราต้องวางถังระเบิดนะถังระเบิดอ๋อไปวางไว้ตรงกลางนั่นใช่ไหมถ้างั้นเราต้องแบบว่า พยายามตีเพื่อยึดพื้นที่ให้ได้ก่อนนะ อ้อมหลังได้ไหม อุ๊ย มีคนรู้มีคนรู้ โอ้โหสองคนสองคนเราเน้นอยู่กับเพื่อนดีกว่านะ คนไหนศัตรูเนี่ย โอเค ให้เพื่อนจัดการต่อนะ บาดเจ็บแล้ว ขอ ฟื้นฟูกัน โอเค ระเบิดได้แล้ว ต่อไปนะ โจมตี ซิทาเดลนะครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอ้ ล้ม ล้ม โอ้ โดนฟาด เฮ้ย เป็นการ สู้รบอะไรสักอย่าง โอ้ย โดนเพื่อน โอเค ดีมาก ดีมาก บุกเข้าไป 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 โอ้ย โดนเพื่อน โดนเพื่อนอีกแล้ว โอ้ย โดนกันเอง โดนกันเองรัวๆ โอ้ เอา โดนใครเนี่ย ใครล่วงลงมา <laughs> อะไรกัน โอ้โห โดนจิ้ม ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไร ไอ้ objective ด้านบนนะ แต่ว่า เราจะบุกเข้าไป อย่างไม่หยุดยั้ง เรายิ่งจัดการศัตรูได้มากนะ ก็ยิ่งทำให้ เราได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น ต้องฝ่าฟัน อีดูเหมือนเราจะได้เปรียบสุดๆ เฮ้ย ไอ้อัศวิน เฮ้ย หลบหลบก่อน โอเค โอเค พักผ่อนให้เหนื่อยน้อยลงก่อน แล้วก็ จิ้ม แล้วก็ให้เพื่อนจัดการต่อ เฮ้ย มีคนมาด้านหลัง ไอ้พวกนี้มัน อ่ะ ชนะแล้ว เฮ้ย ชนะแล้ว เก่งกับผู้แพ้เนี่ยแหละ เย้ ชนะแล้วนะ ชนะสงคราม ใช้เวลาไป 15 นาที ฆ่าไป 400 you know victory เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Chivalry 2 เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง มาคอมเมนต์กันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ้ย เอ้ย อ้อ โดนจนได้